มา เถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย ชาวเมืองมาเบื้องขวานั้นสายลายเบื้องซ้ายนั้นเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเพลิดแพรว ขวานมาแล้วมาสู่หิ้งกลม เกศเจ้าหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่ากรา อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ ชยามาครองผ้าแพรกระเจ้า อย่า เพลินเพลอไม่เออขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด หรือฟ้า ฟากใด ขอให้มา เหมือนหา เมื่ออย่าคิดอะไรสู่เก่า ขอ อย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรง หมอกนำค้างพรางพรมขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลตากระทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่าข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะครองให้สวยรวย
งามแท้ค่ะ อย่ามาเบิ่งเด้อ อย่าว่าเบิ่งเด้อค่ะ
สวยป่ะค่ะท่านผู้ชม
จบลงไปนะครับพี่น้องครับ
สวยมากสวยงาม
จากศิลปินคุณลูลูล่าล่านะครับพี่น้องครับศิลปินจากอีสานบ้านน้องนะครับ เดี๋ยวจะขอ
ปิดให้แน่
ภาพใกล้ๆไปฝากพี่น้องนะครับ ไปฝาก เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับ
หรือว่าคอคอก็ได้น้องจอย
แบบเป็นกันเองนะครับ มาแบบเป็น
ทิมทิม
น้องจอย
กันเอง
ทิมทิม
คอคอเสียงก็ได้ให้ให้ยาก
ไปถ่ายรูป
ทิมทิม
พอดีถือโทรศัพท์หลายเครื่องนะครับพี่น้องครับ
เอ้ยบราโวทิมทิม
แบบอย่างนั้น
ว้าว
มามาถ่ายรูปครอบครัว ถ่ายรูป
มานี่มา มานี่มา
ครอบครัว
โอ้ยมันนี่ว่ามันสวนสนุก เอาคนน้อยล่ะ
เออบราโวบราโวบราโวทีมิโอบราโว
อ่านู่นหันนู่นหันนู่นหันกล้องมา
เอ๊ะ
เย้
เย้ทีมเย้
โอ้ยน้อง ยายอยู่นี่ยายอยู่นี่เออ
อันนี้นี่นี่มาอยู่กับคันนิ้งนี่
ทีมเย่ทีมเย่
เออ มาต้น
ทีมเย่บราโวบราโว
เย้
โอเคโอเค
อ่ะน้องพิม
ระวังจับกล้อง
น้องพิมมานี่ลูก
เอาทีมหาแดงจ๋า
อ่าประชาประชา
มาค่ะ มามา
แม่มาจาก ถ่ายรูป
อ๋อเด็กเขาหน่อย
นำบรรยากาศมาฝากมาตอนพี่น้องกันนะครับเอาแบบใกล้
อันนี้คืออยู่นิ่งขนาดอันนี้
เอาน้ำมาทาน
ชิดเลยครับ
ให้แม่หน่อยลูก
เดี๋ยวผมขอตัดไลฟ์สดนะครับ พี่น้องครับ เพื่อจะเก็บภาพ นิ่งไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ
ใจ
นั่นแหละ
ใจเหรอลูก
น้องคณิงครับน้องคณิงครับ
ทีม
มาหันหน้าเลย
หมูแดงหันมาหมูแดงนะ ตั้งใจหันมาเออหนึ่ง
นี่ไงน้องพิมดูแม่สิ
ทีมทีมโฮกาซาโฮกาซาบราโวทีมิโอบราโว
น้องคะนิ้ง ทำไมหันข้างล่ะคะน้องคะนิ้ง
โอ้สวยครับสุดไง
บราโว
เออยิ้มหน่อย
บราโวบาย
อยากให้มีคนเดียวเด้ วันนี้พี่น้องเพิ่ม
บาย การถ่ายไปใส่
มา
อยากไปเล่นอยู่วัดเด้อ
แม่นี่อยู่ซื่อๆเว้ย
เดี๋ยวขอตัดไลฟ์สดนะครับ พี่น้องครับ